สวัสดีค่ะ แม่นิ่ม Channel นะคะ วันนี้ตัวอะไรมานอนแบเหลอยู่ตรงนี้วะ นอนแบเหลเลย อืม อืมเขานอนแบเหล อืม นอนอย่างเงี้ยทุกวัน อากาศมันคงเย็นนะ ต้นมะขาม ไอ้ไม้นี่ชี้ขึ้นแปลว่ายังไม่ได้ใช้งาน ชี้ลงแปลว่าใช้งานแล้ว <laughs> ต้นไม้กันรถชนตอ มีตอไม้ที่ยังไม่ได้ขุดนะ อืม เฮ้ย ตัวอะไรนอนเฝ้าคลินิกอีกแล้ว อืม ดูผักกลายเป็นสวนต้นไม้ไปแล้ว ดอกไม้ อืม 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 คลินิกท่าเสด็จเปิดทุกวันนะคะ อืม ตัวอะไรวะ แอบมันสัมภาษณ์ตัวอะไรหน้าบ้านหน่อย เป็นไง นี่มานอนอารมณ์ดีอยู่ตรงนี้ มีความสุข นอนแล้วก็นอนทับต้น อะไรแมว ที่แมวมันฟินใหญ่เลย ย่าหนวดแมวป่ะหืม อืม เนี่ยแห้งหมดแล้ว แมวฟิน อืม อืม ถอนมาได้ สี่ห้าวันละ มันก็เลยเหี่ยว รากมัน เห็นมันนั่งกินรากมัน <coughs> ล่ำซำคอยมาแอบดูหมา นะ ล่ำซำแอบดูหมาแล้ว นี่เลย ล่ำซำ นี่ตลาดวายแล้ว จะสิบโมง สิบโมงแล้ว อืม ไวนะ เวลาปุ๊บปุ๊บ วันนี้รู้สึกอากาศจะเย็นนิดหน่อย ไม่ร้อนมาก อืม ซื้อปลาทู ซื้อปลาท่องโก แล้วก็ซื้อน้ำขิงไว้ให้คนไข้ คนไข้ฝากซื้อน้ำขิง เดี๋ยวก็สายๆเขาจะมาเอา สี่ถุง ถุงละห้าบาท เหมือนที่เคยกินทุกวันเลย อืม เขาเรียกว่าหญ้าอะไรนะ หญ้าหนวดแมว ไม่ใช่หญ้าหนวดแมว หญ้า ที่แมวเขากินแล้วเขาฟินกินรากมัน นึกไม่ออก อืม เพื่อนๆนึกออกไหม อืม อืม เดี๋ยวนั่ง เดี๋ยวนึกออกจะเขียนลงไปว่ามันนอนอยู่กับไอ้ต้นที่แมวชอบ ไผ่ ต้นไผ่มันก็ชอบนะแมว อืม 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 นั่งฟินทุกเช้าเลย ล่ำซำ อืม ฟินทุกเช้า ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ